สวัสดีครับน้องๆครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็คุณครูทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม มาครับพบกับคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม .สี่ หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันครับในข้อที่สองนะครับผม มาเรา เริ่มเลยครับ ข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วนครับ อัตราส่วนเนี่ยมันก็สามารถตัดทอนได้ครับคล้ายๆเศษส่วนนั่นแหละ เรื่องนี้นะไม่ได้ยากครับ แต่มาดูกันตัดทอนยังไงก็คือ เอาเลขมาตัดทอนให้เท่าๆกันได้หรือเอาเลขมาคูณให้เท่าๆกันได้นะครับ มาดูนะเขาบอกว่าพ่อแบ่งเงินให้บุตรสามคน คนโตได้ห้าคนกลางได้สามคนเล็กได้สี่ นะครับ ใช่ไหม หมายความว่าไง หมายความว่า คนโตได้ห้าบาทหรือเปล่า คนกลางได้สามบาทหรือเปล่าคนเล็กได้สี่บาทหรือเปล่านะถ้าได้แค่นี้ก็ น้อยไป นะครับ ไม่ใช่นะครับมันคืออัตราส่วนที่โดนตัดทอนแล้วนะครับเลยเป็นห้าต่อสามต่อสี่นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพี่เก่งก็เลยมีเทคนิคลัดในเมื่อตรงนี้ห้า สาม สี่เนี่ยมันโดนตัดทอนแล้วแล้วถ้ายังไม่ตัดทอนล่ะ น้องก็ต้องทำให้เป็นปัจจุบันก่อนเทคนิคของพี่เก่งครับ ให้น้องคูณ x เข้าไปครับ ทำไหมคูณ x เข้าไป คนโตก็จะได้ ห้า x บาททันไหมครับ คนกลางก็จะได้ สาม x บาท คนเล็กก็จะได้ สี่ x บาททันไหมครับ นะเทคนิคแรกของพี่เก่งนะน้องคูณ x เข้าไป เพื่อให้เป็นปัจจุบันก่อน ทันไหม คือห้าต่อสามต่อสี่นี่คือตนตัดทอนแล้วยังไม่ใช่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นโจทย์แนวอัตราส่วนก็อย่างที่พี่เก่งบอกเนาะหาเลขคูณเข้าไปอะไรก็ได้คูณสองก็ต้องคูณสองให้หมดคูณสี่ก็ต้องคูณสี่ให้หมดอย่างนี้ นะแต่อันนี้เราทำให้เป็นปัจจุบันก็เลยต้องคูณ x เข้าไปก็ต้องคูณ x ให้หมด แต่ทีนี้จากตรงนี้เรารู้ของใครครับ สังเกตโจทย์ไหมโจทย์ให้ใครมา โจทย์ให้คนเล็กมานะครับ ซึ่งคนเล็กมันได้สองแสนสี่ เยอะนะได้ค่อนข้างเยอะเลยสองแสนสี่หมื่นบาทเนี่ย แล้วมันก็จะตรงกับที่เราทำออกมาครับตรงนี้ ทันไหมคนเล็กเราได้สองแสนสี่หมื่นครับ ก็จะได้สองแสนสี่หมื่นเนี่ยมันจะเท่ากับอะไรได้เลยครับ มันก็จะเท่ากับของคนเล็กได้เลยครับ สี่ เอ็กซ์ ได้เลยเข้าใจไหม นะครับ นะง่ายไหมจากตรงนี้ครับ น้องก็ได้ค่า x แล้ว x ก็ตอบเท่าไหร่ก็ย้ายข้างไป หารปุ๊บ สองแสนสี่หารสี่ก็เหลือหกหมื่น เย่มาคราวนี้ได้ x เสร็จ เขาถามว่าคนโตเนี่ย จะได้มากกว่าคนกลางกี่บาท ได้ x เสร็จ ถ้าวิธีปกตินะครับ x เป็น หกหมื่น เราก็เอา หกหมื่น แทนเข้าไปใน ห้า x แล้วก็ x เป็น หกหมื่น แทนเข้าไปตรง สาม x นะครับ แล้วก็ค่อยเอามาเทียบกันว่าได้มากกว่ากันกี่บาทก็คือเอามาลบกัน นะนี่คือวิธีปกติ เพราะฉะนั้นคนโตจะได้กี่บาทครับ คนโตก็ ห้า x ก็คือห้าคูณ หกหมื่น ครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับหกห้า สามสิบก่อน ทันไหมหกห้า สามสิบแล้ว หกหมื่น มีศูนย์สี่ตัวแล้วน้องก็ค่อยเติมศูนย์อีกสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคไหมครับว้าวคนโตได้ตั้ง สามแสนเลยนะ แล้วคนกลางล่ะ คนกลางได้ สาม x เนาะ ก็สามคูณอะไร x เราได้เท่าไหร่ครับ หกหมื่น ถูกต้อง ก็คูณเข้าไปครับหก สาม สิบแปดแล้วก็เติมศูนย์ อีกสี่ตัวได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคไหม คนกลางก็ได้เยอะเหมือนกันนะแสนแปดเหมือนกัน คราวนี้ก็วิธีปกติก็คือคนโตมากกว่าคนกลางกี่บาทก็มาทำอะไรกันครับ ก็เอาสองอันนี้มา ลบกัน เห็นไหมครับก็ลบกันปกติเลยศูนย์ลบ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 ศูนย์ สิบลบแปดเหลือสอง สองลบหนึ่งโอเคไหม ก็สรุปง่ายๆว่า คนโตได้มากกว่าคนกลาง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทตอบข้อขอไข่ได้เลยเข้าใจไหม เอ แต่ มีวิธีลัดครับ วิธีลัดเนี่ย บางครั้งน้องไม่ต้องรีบร้อนแทนค่า x ลงไปก็ได้นะครับอย่างที่พี่เก่งบอกเมื่อตอนแรก นี่คือปัจจุบันแล้ว ถามไหมคนโตอ่ะเป็นปัจจุบันแล้ว ห้า x แล้ว คนกลางก็เป็นปัจจุบันแล้วเหมือนกัน สาม x แล้วนะอย่างที่พี่เก่งบอก เราจัดรูปใหม่ครับโดยการลบกันตั้งแต่ตรงนี้เลยสิ ก็ในเมื่อคนโตได้ ห้า x คนโตได้ ห้า x คนกลางได้ สาม x แล้วคนโตมากกว่าคนกลางเท่าไหร่ก็จับลบกันเลย แล้วคนโตมากกว่าคนกลาง สอง x ทันไหม นึกภาพตามออกไหมครับ คือเราคิดตั้งแต่ปัจจุบันเลยคนโต ห้า x นะคนกลาง สาม x นะแต่ว่าคนโตมากกว่าคนกลาง สอง x และ x ที่เราได้คือ หกหมื่น แทนลงไปครั้งเดียวเลยจบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้ สองคูณหกหมื่น ได้เลยเนี่ยตอบได้เลยครับ มันก็เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้เลยจบ ทันไหมเนี่ย เป็นเทคนิคลัดของพี่เก่งอย่างหนึ่งบางครั้งได้คำตอบเสร็จ ลองวิเคราะห์ดูซิ ไม่ต้องรีบร้อนแทนค่าเราลองจัดรูปให้ง่ายขึ้นซิวิชาคณิตศาสตร์นะครับถ้าใครจัดรูปเก่งคนนั้นได้เปรียบนะครับ นอกจากจะตีโจทย์ได้แล้วเนี่ยใครจับรูปให้มันดูง่ายขึ้นเรา ลองตัดทอนให้มันง่ายขึ้น เราจะได้เปรียบครับ เราก็จะได้ทำได้เร็วขึ้น เราจะได้มีเวลาไปทำข้ออื่นได้นั่นเองนะครับ นะอยู่ที่การฝึกฝนบ่อยๆนะครับน้องก็ต้องฝึกฝนหัดทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะครับแล้วน้องก็ต้องเก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับผม ไป งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับผมครับผม